สวัสดีครับ ผมจอยโกเบ ผมขับโกเบ120รุ่น5สเปคของโกเบ120รุ่น5แคเรียข้างละตัว roller ข้างละ6ตัว แผ่นแท็ก70เส้น เครื่อง4สูบเทอร์โบ เป็นเครื่อง CPD 1ครับวันนี้มา วิ่งงาน50เที่ยว รถมีอยู่5คัน ครับ วันนี้เป็นวัน แรก ก็ถือว่าวันแรก ของปีใหม่ วันแรกของปีใหม่ ก็จะได้เป็นวันแรกอะ รถก็มาห้างพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เฮ็ดงาน ช่วงหลังปีใหม่พ.ศ. 2566ก็เลยได้ซ่อมรถก่อนพี่น้อง ซ่อม แต่อาทิตย์ ผมก็เพิ่งมาได้งานโรงงานวันที่7ที่8นี่แหละพี่น้อง ใส่ตอนรับ ปีใหม่ก็หายพี่น้อง เพิ่งได้ลงงานเพิ่งจะซ่อมรถเสร็จ ก็ สวัสดี ปีใหม่ เพิ่งได้ลง ทำงานพี่น้อง มัวแต่ซ่อมรถอยู่ ถ้าบ่ซ่อมก็ รถก็ห้าง ครับ ก็ พอดีก็ ซ่อมรถอยู่ก็มี คนมาสร้างดินก็ แหกมานก็50เที่ยวแล้วครับ ก็ไปเรื่อยๆช่วงหน้าแล้งก็พอมีทำอยู่พี่น้อง ครับมันก็รถเก่า เขาก็ซ่อมไปพี่น้องบ่คือรถใหม่เขาเจ้า ทั้งเฮ็ดทั้งซ่อม รถวิ่งก็มีล็อกกี้ มี2คัน นี่ล่ะ รอๆ ใกล้ๆ สิขึ้นพอดี ขุดเป็นร่องไว้โลดเนาะ ครับ ก็ไปแล้วสี่คันละพี่น้อง นี่คันที่ห้า ก็งานก็มีเรื่อยๆ อยู่พี่น้อง บางทีแล่นแปลง 50 เที่ยวแล้วก็ต่ออีก 50 เที่ยว ถ้าแล้ววันนี้ ถ้าหม่องแล่นบ่มีปัญหา บ่ติดขัด ก็สิแล้วเสร็จอยู่พี่น้อง ครับ ก็นี่ก็มุมที่สุดท้ายแล้วพี่น้อง ได้สามมุมแล้ว มุมที่สี่กำลังสิเก็บทางออกพี่น้อง กำลังเก็บทาง เก็บทางออกมาเลย ให้พี่น้องชมสระที่ผมขุดก็บ่งามดอกครับพี่น้อง ก็พอเก็บ มันเป็นสระบ่ได้จ้าง สระชาวบ้านธรรมดานะ เฮาก็เฮ็ดพอมันดูดีจักหน่อย เพิ่นก็บ่เอางามอิหยังมากมายพี่น้อง ว่าแต่มีไหล่ มีบ่า มีเบิม มันเอิ้นเบิมเนาะพี่น้อง มีเบิม มีอันเป็นรูปเป็นร่างก็พอพี่น้อง พอได้พิถีพิถันนั่นก็ ทางก็แบบรอยฟันรถก็บ่เบิดปานใดก็ได้พี่น้อง บ่เบิด เฮาก็ลูบไปพองามๆ นี่ล่ะ เพราะว่ามันบ่เป็นน่าเกลียดปานใด เพราะว่าเป็นภูเขาก็ส่ำใดก็ได้พี่น้อง ก็บ่ว่า เป็นจ้างปุ๊บก็แพงอยู่พี่น้อง ให้พี่น้องชม พี่น้องน้ำออก หนึ่งมุม หนึ่งมุมนี่พี่น้อง สอง สองมุมแล้ว สามมุมนี่ สี่ก็สิเข้าแล้วพี่น้อง ที่วันนี้คงเสร็จครับ เข้ามุมที่สี่แล้วครับ ประมาณตีไป 20 เที่ยวพี่น้อง 20 เที่ยวก็เสร็จ ก็เริ่มเก็บคันไฮ่นาออกเลยครับพี่น้อง เริ่มเก็บไฮ่นาออกอะ ดินอยู่นี่ก็บ่หลาย เหลือบ่หลาย เพราะว่าเก็บมาแล้ว มันมีอยู่ 7 ไร่ เหลืออยู่ประมาณไร่หนึ่งนี่แหละพี่น้อง ถ้ามีงานดีๆ ก็ 2 วันเสร็จอยู่พี่น้อง บ่สอง ตีไป 3 วันไป 3 วัน ก็เก็บก็ไปหางาน ไปหาหม่องตักใหม่พี่น้อง ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนครับ ฝากกดติดตามจอยโกเบจักช่องด้วยเด้อครับ สวัสดีครับ